แอนแอนแอน วันนี้มากินหมูกระทะค่ะ ปิ้ง พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยังไม่ลงวิดีโอเลย วันนี้มากินหมูกระทะค่ะ ที่ร้านแชมป์เด่นดวงบุฟเฟ่นะคะ
ไม่เอา
ที่ ซอยอะไรวะ
ใส่มงกฎ
ซอยบงกฎ
โอ้โห ไอเอ็มรู้จักหมด
พัทยานะคะ
ดาวเอา
ก็ รสชาติโอเคไหมรสชาติถือว่าโอเคค่ะ แล้วราคาก็ย่อมเยาด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งหัวนะคะ โอ้ย
ดูยังไงร้อยยี่สิบ
เลย
ก็เอาร้อยยี่สิบนะ
นี่ ข้าวกับน้องเอ็มค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ สามีดิฉันเองนะคะ กินน้ำกันบอพี่น้องแซบแซบ มาแม่ วันนี้เราก็ทานโค้กด้วยน้ำเปล่าด้วย น้ำจิ้มก็มีหนึ่งสองสามอย่าง ทีเดียวเชียว ค่ะ บอกก่อนว่าบาน มีโฟกซองนักร้องและดนตรี นะคะ
ใครเป็นตลีนะ
แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือห้องน้ำ เพราะว่าถ้าเกิดอาหารอร่อย เราก็จะเอาไว้ฉี่แล้วก็ เอาไว้อึเท่านั้น แต่ถ้าอาหารไม่อร่อยเราเอาไว้อ้วกค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้
ตอนเดินมาเคยไม่เคยไม่เคยเข้าห้องน้ำเลยเนาะ
ลงคลิปนี้ก่อน โอเค
ไม่เคยเข้าห้องน้ำเลยค่ะ ห้องน้ำไม่รู้อยู่ตรงไหน
bye bye ไปแล้วนะ
ได้ค่ะ
bye bye คนบ้า